พริสซิลลา ชานนะครับ ผู้มัดใจเจ้าพ่อ Facebook นั่นเองนะครับ เมื่อพูดถึงเจ้าพ่อ Facebook มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะครับ ภาพที่ปรากฏในใจของหลายคนก็คงไม่พ้นภาพของนักธุรกิจหนุ่มที่ประสบความสำเร็จสูงสุดคนหนึ่งในโลกนะครับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ เขาเลือกผู้หญิงที่มีความสวยงามภายในและมีความฉลาดทางอารมณ์เป็นภรรยา คนที่สามารถมัดใจเขาได้อย่างอยู่หมัดก็คือพริสซิลลา ชานนั่นเอง สตรีผู้มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตและการกระทำของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะครับ อันดับแรกเรามาดูประวัติของพริสซิลลา ชานนะครับ ตัวเธอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ ในสหรัฐอเมริกา พ่อแม่เป็นชาวอพยพชาวจีนที่หนีภัยจากสงครามเวียดนามมายังสหรัฐอเมริกา โดยตัวเธอนะครับเติบโตในครอบครัวที่เรียบง่ายแต่มีความมุ่งมั่น โดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษาและการทำงาน เธอได้พบกับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กในปี สองพันสาม นะครับ ขณะทั้งสองกำลังศึกษาอยู่ที่มหาลัยฮาร์วาร์ดนะฮะ แม้ว่าในช่วงแรกๆนะครับ ความสัมพันธ์ของเขาจะดูเรียบง่ายนะครับ แต่ชานก็ค่อยๆแสดงให้เห็นถึงความฉลาด ความอดทน และความสามารถในการสนับสนุนมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ทั้งในด้านส่วนตัวและด้านอาชีพนะครับ อะไรคือตัวสะท้อนความสวยความงามและความฉลาดอารมณ์นะครับ ก็คือในเรื่องของการจัดการกับสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แต่ก็ยังมีความเมตตาและความเข้าใจในตัวผู้อื่นอย่างลึกซึ้งนะครับ ตัวเธอเองนะครับจบการศึกษาด้านชีววิทยาจากมหาลัยฮาร์วาร์ด แต่ต่อมาได้รับปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานฟรานซิสโกนะครับ โดยตัวเธอได้นำความรู้และความสามารถทางการแพทย์เอาไปใช้ทำให้เธอสามารถสร้างประโยชน์ให้กับสังคมกับโลกใบนี้ได้อย่างอีกมากมายครับ ในเรื่องบทบาทความสำคัญในชีวิตและการงานนั้นพริสซิลลา ชานเป็นมากกว่าภรรยาของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะครับ เพราะเธอเป็นผู้สนับสนุนที่สำคัญที่สุดในการทำงานและดำเนินชีวิตของตัวมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะครับ ทั้งคู่ได้ร่วมกันก่อตั้งชาน ซักเคอร์เบิร์ก Institute นะครับ หรือ ซี ซี ไอ นะครับ ซึ่งเป็นองค์กรที่มุ่งเน้นการพัฒนาการศึกษาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อแก้ไขปัญหาสังคมและสุขภาพครับ การที่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเลือกชานนะครับ เป็นคู่ชีวิตไม่ใช่เพราะรูปลักษณ์ภายนอก แต่เป็นเพราะความสามารถความเมตตาและความเข้าใจในตัวผู้อื่นของเธอนะครับ โดยชานเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถที่จะสนับสนุนและเสริมสร้างความสำเร็จของตัวมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กได้เป็นอย่างดีนะครับ เรามาดูสาเหตุว่าทำไมพริสซิลลา ชานนะครับถึงมัดใจมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กได้นะครับ การที่ทั้งคู่นะครับเลือกกันเป็นคู่ชีวิตเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของคุณค่าภายในและความสามารถที่ยั่งยืนนะครับ ชานไม่ได้มีเพียงแค่ความสวยงามภายนอก แต่มีความสวยงามภายในที่ทำให้เธอเป็นคนที่น่าสนใจและก็ชื่นชมครับ ในขณะที่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะครับสามารถเลือกภรรยาที่มีรูปลักษณ์ภายนอกที่สวยงามได้ แต่เขากลับเลือกผู้หญิงที่มีความสามารถในการสนับสนุนและเสริมสร้างความสำเร็จของเขาได้นะครับ ความรักและความเข้าใจในกันและกันนะครับ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการเลือกคู่ชีวิต ซึ่งชานเองได้แสดงให้เห็นว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เหมาะสมที่สุดนะครับ